ประโยชน์ของตำลึง ผักมหัศจรรย์ประจำครัวเรือน แกงจืดตำลึงหมูสับ เมนูที่เป็นหนึ่งในดวงใจของใครหลายคน เพราะปรุงง่ายไม่ยุ่งยาก แถมมีรสชาติอร่อย เพราะตำลึงเป็นผักที่ไม่ขม หาซื้อและกินง่าย เป็นผักริมรั้วที่หลายบ้านมีไว้ไม่ต้องหาซื้อ มีคุณค่าทางโภชนาการที่หลากหลาย เหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัย ในบทความนี้นะคะ จะขอพูดถึงประโยชน์ของตำลึง ที่นอกจากแกงจืด ยังเป็นส่วนหนึ่งของเมนูต้มเลือดหมู แกงเลียง ก๋วยเตี๋ยว ผัดไฟแดง หรือใบกินเป็นผักสด หรือลวกกินแนมกับน้ำพริกก็ได้เช่นกัน ตำลึงเป็นสมุนไพรฤทธิ์เป็นยาเย็นที่เหมาะมากสำหรับคนที่เริ่มกินผัก เพราะไม่ขม กินได้บ่อย มีคุณค่าทางอาหารสูง มีวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด โดยใบและยอดอ่อนของตำลึง 100 กรัม จะให้พลังงานกับร่างกาย 35 กิโลแคลอรี่ โปรตีน ใยอาหาร 1 กรัม เบต้าแคโรทีน วิตามิน A แคลเซียมสูง อีกทั้งยังมีฟอสฟอรัสและธาตุเหล็กอีกด้วยค่ะ สรรพคุณของตำลึงนะคะ จะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย ช่วยบำรุงผิวพรรณ ช่วยซ่อมแซมและสร้างเนื้อเยื่อในร่างกาย ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งในกระเพาะอาหาร นอกจากนี้มีงานวิจัยที่พบว่าตำลึงเป็นแหล่งของสารฟลาโวนอยด์ที่ดี แล้วก็สามารถช่วยในการป้องกันโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน หรือว่าโรคมะเร็งได้ สามารถช่วยลดน้ำตาล และสถาบันโภชนาการก็ศึกษาพบว่าตำลึงมีแคลเซียมค่อนข้างสูง และแคลเซียมที่อยู่ในตำลึง สามารถดูดซึมเอาไปใช้ได้เทียบเท่ากับที่อยู่ในนม เพราะฉะนั้นในผู้ที่ไม่สามารถดื่มนมได้ เนื่องจากแพ้นม หรือดื่มนมแล้วท้องเสีย ก็หันมารับประทานตำลึงให้มากขึ้นได้เช่นเดียวกัน คำแนะนำก่อนกินตำลึงคือ ตำลึงมีฤทธิ์เป็นยาเย็น เมื่อทาน้ำตำลึงที่ผิวหนังแล้วไม่รู้สึกเย็น แปลว่าไม่ถูกโรค ให้หยุดใช้ทันที การทาน้ำตำลึงไม่ควรถูแรงจนเกินไปในบริเวณที่เป็นผิวบอบบาง เพราะจะทำให้เกิดอาการอักเสบเพิ่มมากขึ้น ตำลึงที่ใช้เป็นผักนิยมใช้ชนิดตัวเมีย ส่วนชนิดตัวผู้นั้นจะใช้เป็นสมุนไพรเท่านั้น มีการศึกษาวิจัยพบว่าใบและยอดของตำลึงมีฤทธิ์ช่วยการกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ ดังนั้นในการนำมาบริโภคเพื่อเป็นอาหาร หรือใช้เป็นสมุนไพรไม่ควรรับประทานมากจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้ท้องเสียได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การกินอาหารที่หลากหลายและครบ 5 หมู่ ก็จะทำให้เราได้รับสารอาหารที่มากและเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายเราค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ